สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทำจุดสูงสุดในรอบ 1 เดือนนะคะเป็นจากการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสเป็นวันที่ 2 ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการแถลงต่อวุฒิสภานะซึ่งถ้อยแถลงก็มีเนื้อหาไม่ได้แตกต่างจากการแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อคืนวันพุธนะคะ ก็ยังตอกย้ำว่าเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่พุ่งขึ้นขณะนี้ก็เกิดจากปัจจัยชั่วคราวนะคะก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดต้องเร่งปรับดอกเบี้ยนะคะนักลงทุนก็ช่วงนี้สบายใจในประเด็นเรื่องเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะ ส่วนสหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมาลดลงเหลือ 360,000 รายถึงแม้ว่าอาจจะสูงกว่าที่ประเมินไว้ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดเลย นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาก็คือเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะก็กดดันทองคำบ้างเล็กน้อย ราคาทองคำสปอตปิดตลาด 1,828 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 2.5 ดอลลาร์ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆไม่ได้เคลื่อนไหวถือครองทองเท่าเดิมราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นขายออก 28,250 บาทเพิ่มขึ้นมาถึง 250 บาทค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะประกาศยอดค้าปลีกเดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะลดลง 0.4% ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะเพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยลดลงไป 1.3% ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 86.5 จากที่เดือนมิถุนายนนะคะอยู่ที่ 85.5 ที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะก็ดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นก็เงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นได้ ก็เลยอาจจะมีปัจจัยลบเข้ามาบ้างสำหรับทองคำ นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าใจว่านักลงทุนก็คงสบายใจในเรื่องของการที่เฟดจะคุมเข้มนโยบายเงินนะคะหลังจากที่ประชุมเฟดช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นประเด็นที่กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มราคาทางด้านเทคนิคนะคะ ก็มองว่าเป็นขาขึ้นนะคะเป็นขาขึ้นแล้วตอนนี้ก็ยืนเหนือ 1,825 ดอลลาร์ได้ด้วยนะคะ แนวต้านถัดไปก็คง 1,837 ดอลลาร์แล้วก็ 1,840 ดอลลาร์ค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ปรับขึ้นร้อนแรงแล้วนะคะปรับตัวขึ้นอาจจะเริ่มแผ่วๆแล้วก็มีกรอบที่จำกัดอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างแต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าแนวรับจะไม่ได้ลึกมากนะคะ 1,820 ดอลลาร์ หลุดก็แค่เผื่อไว้นะคะวันนี้คงไม่เห็น 1,800 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองแท่งแนวรับ 28,150 บาท 27,850 บาท ต้าน 28,350 บาท 28,400 บาทค่ะ ลงทุนทองแท่งอาจจะถือต่อไปก่อนก็ได้นะคะใช้กลยุทธ์ Let Profit Run ลงทุนในตลาด TFEX ก็ เข้าซื้อเก็งกำไรได้ที่ทองสปอต 1,820 ดอลลาร์ ขายทำกำไรใกล้ๆ 1,840 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาท มองว่าตอนนี้โอกาสอ่อนค่าลงก็มีสูงนะคะเพราะว่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักๆเป็นผลจากข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะจำนวนผู้ขอสการว่างงานที่ลดลงต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เงินบาทก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่อง การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศควบคู่กับการฉีดวัคซีน ในประเทศของไทยอยู่นะคะตรงนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย เงินบาทแนวรับ 32.6 แนวต้าน 32.7 ถึง 32.75 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ